ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ ซึ่งที่ผมเล่นมันไม่ใช่เวอร์ชั่นแบบ Minecraft แบบปกติแบบต้องเสียเงินนะครับ อันนี้เป็น Minecraft แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็น Minecraft ไทยอะผมก็โหลดกับเพื่อนผม เล่นด้วยกันได้ไม่ค่อยนาน เพื่อนผมมันก็แบบ เลิกเล่น Minecraft แบบอะไรไม่รู้ แต่ผมก็ยังไม่ลบนะ Minecraft อันนั้นน่ะ เนี่ย ตอนนี้เราก็ขุดหินไป เฮ้ยไม่ใช่ดีขุดถ่าน บอกเลยว่าตอนที่ผมกำลังเตรียมตัวผมเอาชุดเกราะอะไรมาด้วย ตอนแรกผมว่าจะไม่อัดแล้วแบบ แต่ผมว่าต้องอัดว่ะ คือท่านผู้ชมวันนี้ผมดวงดีมากอะคือแบบขุดเหมืองมา ตอนนี้คือแบบผมเริ่มมาใช่ไหม ผมเดินเดินผมมาเจอถ้ำอันเนี้ย และคือพอผมมาเจอถ้ำอันนี้แล้วเสร็จยังไงต่อรู้ไหมครับ ผมเจอแบบทั้งเหล็กทั้งทอง และผมรู้ได้ไง ผมยังไม่สำรวจทุกที่ คือผม เกมโหมดแล้วไปปักท็อตแล้วก็เห็นแบบ คือผมเป็นคนที่โชคดีมากอะเนี่ยท่านผู้ชมดูดิโคตรโชคดีอะดู ดูดิ ตอนนี้เหล็กผมก็มี22 23 24แล้ว คือจะโชคดีเกินไปป้าเราอะ เดี๋ยวผม คือตอนนี้ผมกำลังขุดอยู่แบบ โอ้โชคดีเกิน วันนี้น่าจะเป็นวันที่โชคดีของผม และอีกไม่นานผมก็จะโชคร้ายไปตลอดชีวิต เดี๋ยวผมไปนี่ก่อน เดี๋ยวผมไปทางที่ผมเพิ่งเข้ามาก่อน ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นี่มันทางตัน เฮ้ยสวัสดีเจ้าค้างคาวน้อย นายบินนำทางเราได้ดีมากแต่เราอยากฆ่านาย อันเนี้ยท่านผู้ชมคือผมดวงดีมากอะ AIR ก็จะเจอแต่เหมืองต่อไป เนี่ย ผมบอกแล้วผมดวงดี ดูเจอทอง เจอทอง ไม่มีลาวาไม่มีอะไรเลย มีแค่น้ำก็เจอ ดู โชคดีเกินไปเปล่า โอ้จะทำ และมันมีถ้ำหนึ่ง ดูโชคดีเกินไปปะเนี่ย โอ้มีเหล็กด้วย โอ้โชคดี โอ้โห มีต่อด้านล่างด้วยอย่างเงี้ยมันเลย ปวบปวบเนี่ยผมมี32อันแล้ว <laughs> ดวงวันนี้มันดีจังเลยวะ อันนี้มันผมจะมาแล้ว อันนี้มันทางเดิมหรือเปล่า คือแบบมันถ้ามันเนี้ยมันใหญ่แล้วมันมีทองอะไรเยอะจนแบบหลงได้ง่ายๆเลยนะ เห็นไหมเนี่ย คือมันหลงได้ง่ายๆเลย คือถ้ำเนี้ยแบบ ถ้าท่านผู้ชมคิดภาพในหัวไม่ออกก็ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยแบบมันเป็นสิ่งที่โชคดีมากเลย ซึ่งการที่ผมโชคดีมากอะมันจะทำให้คุณผู้ชมแบบ ไม่ค่อยเข้าใจ อันนี้แม่งเป็นทางปิดไปเลยอะ เนี่ย แล้วมันก็มีทางอีกอะ ที่มันเป็นฟินเยอะๆแบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะ โอ้โห เจอ ทางต่ออีกแล้วทำไมมันดวงดีขนาดนี้วะ ดวงดีเกิน แต่ไม่มีท็อตแล้วอะถ้าใครอยากให้ผมทำ EP 2 ก็บอกนะครับ เพราะว่าผมจะได้ทำไง ผมจะได้รู้ว่าแบบท่านผู้ชมชอบ เจอลาวา น่ะ เจอเลสโตน คือแบบดูดีเกิน ดีเกิน เดี๋ยวอุดลาวาก่อน ลาวาไหลช้ามาก ลาวาฮา เอ้าโหมืดเลย มืดเลยลาวาออกนี่ถึงกับมืดเลย เนี่ยผมบอกแล้วผมโชคดีดู ตรงนี้ก็มีเลสโตนแล้วก็เป็นทางลงและอันนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้น้ำดัก เพื่อที่มันจะได้แบบไม่นี่ไง มันก็ยังคงมีอยู่มั่งนะเนี่ย แต่ก็ตายไปซะ ส่วนตรงนี้มันก็มีเลสโตนอ่ะ อันนี้ก็เป็นทาง นะ ผมก็หนาวอย่างนี้ และด้านหน้ามันก็จะเป็นแบบทางต่อ ซึ่งผมปักท็อตไว้แต่ผมไม่ได้สร้างทาง ทางนี้มั่งไม่ได้ และคือแบบ ผมนี่ถึงกับน่าจะสวยแล้วเนี่ย โอ้ย มาด้านข้างเลยล่อ ผมว่าอีกไม่นานผมก็ต้องแบบขุดหินด้านข้างเอาแล้ว ปึ๊บ อย่าเอาสะเก็ด อย่าอยู่ดีๆสะเก็ดไฟมันมาใส่ผมนะ โอ้โห ถ้าผมกด เผลอกดกระโดดก็คือเอาเร็วเลยนะ ไม่เป็นไร มีแอปเปิลทองอยู่กันไฟ ไป วู้ โคตรโกงอ่ะ เร็วไปเลยพวกเราวู้ทหารเสือ ขุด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  ได้ยินเสียงบีด้วย พี่บีเดอะสกา ไม่พออีก ผมต้องรีบขุดหินก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย มีบี้เดอะสกาด้านหลังเปล่า ทำเป็นทางต่อไปเลย ตอนนี้ผมต้องรีบเอาหิน เพราะว่าตอนนี้ที่ขุดอันนี้ใกล้จะพังแล้ว ก็ได้เหล็กเยอะอยู่นะ คือแบบได้เหล็กเยอะเกินอ่ะ น่ะตอนนี้ผมก็พอมีไม้อยู่ แล้วผมก็มีโต๊ะครับในตัวปึ๊บปึ๊บ แล้วผมก็ต้องครับที่ขุด จวบจวบจวบ แต่ผมตัดไปเลยนะ ว้าวท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นอะไรปะน่ะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นนี่หรือเปล่า ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม ใช่ มันเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น นั่นก็คือ เพชร เฮ้ย ไม่ใช่เพชร ผมล้อเล่น ทอง ดู ท่านผู้ชมเห็นไหมทอง ผมได้ยินเสียงสเกลลิตัน ท่านผู้ชมครับ ในที่สุดเราก็อิสรภาพ วู้ฮู้ เย้เย้เย้ ในที่สุดเราก็อิสรภาพ ในที่สุดเราก็อิสรภาพแล้วครับท่านผู้ชม เย้เย้เย้ในที่สุดเราก็อิสรภาพ วู้ฮู้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าให้มี part 2ก็บอกนะครับ ผมจะได้ทำต่อผมก็จะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบนะครับวู้ นี่กินแอปเปิลทองโชว์ด้วย นี่ <laughs> ก่อนจบคลิปก็นะครับ